ลายโจรสรรพคุณประโยชน์ช่วย
โจรนี้กลัว
บรรเทาอาการไข้หวัดอาการไอเจ็บคอช่วยแก้อาการปวดหัวตัวร้อน
กลัวฟ้าทลาย
มีประโยชน์ช่วยลดเสมหะโดยใช้ใบฟ้าทะลายโจรมาบดเป็นยาขมและสูดดมช่วยลดอาการอักเสบเช่น แก้คออักเสบหรือต่อทอนซิลอักเสบโดยใช้ใบฟ้าทะลายโจรมาบดและเป็นยาขม พร้อมสูดดมครับผม เราต่อมาครับ สรรพคุณของย่านางที่เกิดในบริเวณวัดผมครับ ใบย่านางในตำราสมุนไพรจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระจำนวนมากจึงลดจึงช่วยลดและชะลอการเกิดริ้ว
ในป่ากล้วยก็มีครับ แกงใส่หน่อไม้
และความแก่ชราอย่างได้ผลช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคในร่างกายได้ ของลำไส้ใช้
กะเพรา
รักษาโรคได้กลากเกลื้อนได้มี คุณค่าทางโภชนาอาหารเช่นผัดกะเพราไข่ดาวครับและสามารถนำไป ปรุงอาหาร ทานให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง และเป็นยาด้วยครับผม
อืมข้าวไก่ไข่ดาวข้าวหมูข้าวเนื้อ
ลำดับต่อไปครับทองพันช่างสรรพคุณรากแก้กลากเกลื้อนรักษาโรคมะเร็งรักษาผิวหนังรักษาโรคผิวหนัง ดับพิษไข้แก้พิษงูแก้แก้พยาธิ
อ๋อดอกเป็นดอกน้ำหนาม
วงแหวนตามผิวหนังทั้งต้น
ดอกมันจะติด
รักษาโรคผิวหนังแก้น้ำเหลืองเสีย
ติดเอ่อเสียผานะเป็นน้ำหนาม
แก้กลากเกลื้อนผื่นคัน
หลวงพ่อปลูกไว้
รักษามะเร็ง ขับพยาธิตามผิวหนังตามบาดแผล แก้ไส้เลื่อน ไส้ล่าม ไส้ลามนะครับต่อไปครับแก้ปัสสาวะผิดปกติต้นบำรุงร่างกายแก้โรคร้อยแปดประการรักษาโรคผมร่วงเป็นต้นครับผม
เจ็บ ครับ
ลดอาการท้องอืดช่วยบรรเทาอาการไมเกรน เป็นไข้ไมเกรนปวดหัวไม่ปวดหัวครับ ประโยชน์และโทษที่คาดไม่ถึงช่วยบรรเทาอาการคลื่นคลื่นไส้ช่วยลดน้ำหนักในเลือด
ขึ้นแซ่เจียน
ช่วยแก้อาการเมาเรือเมารถล้างปากเวลารับประทานอาหารโซเดียมต่ำครับผม
อ๋อขิง
สรรพคุณของข่าครับ
ขิงก็ราคาก็แรง
ช่วยขับ ลมแก้อาการไอเจ็บคอขับเสมหะช่วยย่อยช่วยให้ย่อยอาหาร ลดอาการ บีบตัวของลำไส้ใช้รักษากลากเกลื้อนได้มีคุณทางโภชนาอาทิเช่นที่ผ่านมามี โรคโควิด สิบเก้า เราก็นำมา ต้มแล้วดื่มทานได้เพื่อเป็นการป้องกันโรคโควิดครับผม
ปกติก็รับประทานประจำอยู่ครับ
สรรพคุณของมะพร้าวครับ
ต้มไก่
ช่วยขับลมแก้อาการไอเจ็บคอขับเสมหะช่วยให้
สารมีรสขมใช้เป็นยาถ่ายพยาธิและยาระบายแก้โรคหัวใจเดินผิดปกติ
สรรพคุณของดอกใบอ่อนสะเดา
เปลือกรากเป็นยาฝาดสมานแก้ไข้ทำให้อาเจียนแก้โรคผิวหนัง น้ำมันจากเมล็ดใช้รักษาโรคผิวหนังและยาฆ่าแมลงครับผม เจ็ดมหาเป็น
มหาด
ประโยชน์ของมหาผลมหาสุกใช้รับประทานได้โดยจะมีรสหวานอมเปรี้ยว ชาวม้งจะใช้ใบมหาดอ่อนนำมาชุบเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกรับประทานเปลือกต้นมหาดมีรสฝาดสามารถนำมาเคี้ยวกับหมากแคนสีเสียด ได้ที่ประเทศเนปาลจะใช้ใบมหาดเป็นอาหารสัตว์เพื่อช่วยเพิ่มการขับน้ำนมของสัตว์เลี้ยง